ศาสตราจารย์ ดร.บังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และรองศาสตราจารย์ ดร.ดวงฤทธิ์ เบญจาธิกุล ชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ร่วมเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สอนดีนวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร ให้กับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมทั้งมอบนโยบายหลักการปฏิบัติการสอนที่ดี เพื่อให้เป็นแนวทางในการดำเนินงานตามภาระหน้าที่ ด้านการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งให้เกิดผลพวงและผลประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนอีกด้านหนึ่งด้วย การสัมมนาเชิงปฏิบัติการดังกล่าวมีเป้าประสงค์ที่สำคัญ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยทุกคณะทุกหลักสูตรให้มีความพร้อมในการพัฒนาองค์ความรู้ และเกื้อหนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกัน ในเรื่องนวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร ตลอดจนช่วยกระตุ้นให้คณาจารย์สามารถนำองค์ความรู้ในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องไปถ่ายทอดให้แก่นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงสุด นอกจากนี้การสัมมนาเชิงปฏิบัติการสอนดีนวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร มีการบรรยายหัวข้อพิเศษ หัวข้อคนรุ่นใหม่ที่องค์กรต้องการในศตวรรษที่ 21 และหัวข้อการสอนและการสื่อสารที่ตอบโจทย์การศึกษายุคใหม่ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ดร.อรรถวิชช์ สุวรรณภักดี อาจารย์พิเศษคณะรัฐศาสตร์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กมลมาน ชัยศิริธัญญา คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ทั้งนี้การสัมมนาเชิงปฏิบัติการดังกล่าว มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเปลี่ยนการสอนและการสื่อสารพลิกโฉมใหม่ให้คณะเรา โดยคณาจารย์ผู้เข้าร่วมสัมมนา ระดมสมองตามกลุ่มคณะต่างๆ และสถาบันการศึกษาในเครือ เพื่อหาแนวทางปฏิบัติที่ดี ด้านการสอนและการสื่อสาร ซึ่งก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนแนวคิด องค์ความรู้และประสบการณ์ ให้สามารถนำไปเป็นแนวปฏิบัติร่วมกัน ด้านการจัดการเรียนการสอนอีกด้วย ในการนี้ผู้บริหารคณาจารย์ทุกคณะทุกหลักสูตร ได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สอนดี นวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร อย่างพร้อมเพรียง ณ ศูนย์ปฏิบัติการการโรงแรมและการท่องเที่ยว ชั้น 2 มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2567